ยกโซ่เอ้ยได้แล้วครับผมได้การได้การเอาเลย <laughs> ใส่อยู่แถวนี้เขาได้อยู่ดิเนาะ
เฮ้ย
<laughs>
จะหันมานี่เขาได้อยู่
แต่มันเป็นหยังบ่คน
ตั้งแต่ว่าเกียร์ยังคือเก่าต้องตกก็ขาดซื่อ
อ๋อเวทปากมืออีก
ตัวป่ามันก็ยังน้อยดีอยู่ มันเด้ตัวนึงน่ะ
ไป
ถึกอีกวะ
เออ
โอ้คือ
เนี่ยคืออีกแล้ว
เอ้ยเลี่ยนหลังนี่ปะ เลี่ยนหลังครับเลี่ยนหลัง อยู่แถวนี้ได้ปะ เดี๋ยวอย่าฝากจับอย่าฝากจับไอ้ตั้ม
ไปไปโลกบ่ได้
<laughs> มันติดครับ เลี่ยนเอ้ยอยู่แถวนี้คักอยู่คักอยู่ เบิ้งเบิ้งโอ้โทรศัพท์หลุดมือสิ เบิ้งเบิ้งดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นครับดิ้นดิ้นโอ้โหเต็มเต็มเลี่ยนหลังครับ <laughs> โอ้นี่ปานอยู่แถวนี้เนาะ ไปครับไป ไปครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับผม กินเลิกอีกครับผมบ่
อืม
<laughs>
โอ้ยตายดินี่
ได้ก็ได้จ้ะ
เออ ว่าไปปลดเงินรถ
อย่าพันหลุดนะ
บ่พัน โอ้หลังนี่จนจังวะ โอ้ตัวแรกงามคักเนาะ
<laughs> คืออีกอยู่บ่
ถืออีกวะถืออีกวะ
อยู่ข้างหน้านี่
ได้แนวแก่แล้วล่ะเมื่อน่ะ
ขาย
ขายเขียดเด้ หลายอย่างหลายแนวอะ
<laughs>
ไว้เกียดเมื่อไร
เมื่อทั้งนั้นน่ะเหลือหลายอยู่เอาไว้น่ะใส่มื้อแลง
ไอ้เกียดในไผล่ะ
ตัวเป่านี่
ฮะ
ตัวเป่านี่
เออเราสิซื้อมาใส่เบ็ดบ่
<laughs>
เอาเรื่องเอาเอ็ดตัวนี้นะ
ไอ้ต่ำฮอดยาสูบเนาะหลายระบบ
โอ้ยตัวนี้เหลือครึ่งเดียว
ใส่ขาหั่นนะเทื่อน่ะ
ว่าโอ้ยใส่ขาแห้งนี่บ่ถือคัก
มันสวบขาขึ้นมาก่อนดิ <laughs> ไม่จึกแต้มบ่
เดี๋ยวบ่ได้ถึงเวลา ใส่ในเบ็ดน่ะใส่หมดแล้วบ่
ใกล้เบิดแล้วเหลือสี่ห้าหกลังนี่แหละ ใส่ห่างๆเนาะบัดนี้ มื้อเลี้ยง
มือนมือโอ้มาเลี้ยงมาเลี้ยง เลี้ยง
หน้าทุลี่นะ
เลี้ยงเลี้ยง
มีไผใส่
เออเฮาลองใส่หม้องทางที่เฮาทางไอ้เกี่ยวไว้ดอก เออมื้อเลี้ยงเขียดก็มีเนาะ ใส่ได้หกโมงเลยมื้อแลงแม่นบ่เพราะว่าเราบ่ได้ไต่เนาะ
ภูเขาเหมือนเดิม
สองหลังอันคือสองเลียนหลังให้เนาะ
นี่ป้าบักบุ้งเด้นั่นน่ะ
เส้นมันกลัวมันข้ามมาบ้าน โอ้เสียเสียแล้ว
ปวดฉี่ก็พ้องกันนี่เดี๋ยวนี้ อือ ง่ายขี้ไก่เดือนมันจะบ่หล่อนเอ้าไก่เบ็ดไก่เบ็ด คือว่างั้นน่ะ
โอ้
<laughs> ตัวขาดตัวขาด นั่นแหละตัวขาดนะ แอว ปลายยังสวบ กุบ มันพ่อบ่อยู่ในนี่ พ่อหาสิบอยู่ติ
บ่ล่ะ
เครียดไหม
โอ้พอแล้วเนาะ
คือให้เพิ่นหลายแล้ว เฮาได้เป็นร้อยพุ่นติ
โอ้ได้บุญแล้วยังว่าเป็นโลยังว่า
เป็นโลเนาะขายเป็นโลดีกว่าบ่ ลงผมบ่แม่นติ กกอยู่ค่าเนี่ย
ลงหลังมันมา
นี่กินแล้วบ่
บัว
นี่น่ะใส่ห้วยเด้อนะยายบัวพาน
ใส่แล้วอุ่นแล้วอุ่นแล้ว
ห้วยมันจะมันจังสิมีปลาปลามันได้สิกิน ใส่ละนะยายทัดลงมาเลาะ สายห้วยน่ะ
เลาะไฟน้ำล้นน่ะ ลงมาน่ะ
เออยับมาเกี่ยมาฮอดเกี่ย
ข้างของใส่มันก็
มันใส่ก็ดีบัดนี้ได้พวดได้รวดนะ
บ่มีตัวใหญ่
ปลาเว้ยคือกัน
กันก็ตะกี้แห้งอยู่นี่แห้งบกตัวแม่นบ่ซั่นน่ะ
คือกันปลาน่ะปลาความมันบ่หมกดอก ตัวใหญ่ตัวน้อยคือกันแล้ว
ถูกบ่
เราดิ้นตามๆอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ
โอ้ยบักเบิดเถือกนก
โอ้โห คือหมาเนี่ย
นกเตียนบ่ คือโอ
โอ้หลายระบ้ บ
ถือนกเตียนมามาไทยเอาเลย
เอ้อบ่ นกบ่ไทย โอ้ย
ถือนกเตียนเนาะ
ดิ้นแล้วแล้วบัดนี้โอ้หลายระบบ
ว่าคือหัวใหญ่แท้ว่ะ
ดีแข็งแท้สุดนี่
โอ้ ถือนกเตียนว่านี่
นกกินเขียดบ่
เออ นกเตียนใหญ่พอดีตั้ม
ได้ฮอดนกเต้นอย่างหลายระบบบัดนี้
ได้ลาบบัด
โอ้ยใส่เบ็ดได้นกคู่ไหนเคยมีนะ
ได้อ้อมบัดเนี่ย อ้อมใส่ใบบักฮะบัด หมดแล้วบ่นี่
บ่เหลือหลังนั่นแล้วก็เหลืออยู่พุ่นสองหลัง
หลังสุดท้ายบ่
เอ่อ คือบ่ยัดเข้าในของไหม
โลกปีกเดียวละยามเปิดนี่ฮอดบ่เห็นดิฮอดโคนดิ
ลกปีกไงครับ นกเต้นใหญ่อีกซิ ดิ้นแรงโพดเว้ย
เออดิแนงแท้วะ
ว่ามันคือหัวหันใหญ่แท้ว่ะ ไปคักมันบ่แม่นตัวนี้ว่ะ
บ้านบักใหญ่บ่ ยามตรงแล้วก็ไปสองหลังแม่นบ่
มาบ่นึงกูคือบ่เห็นว่ะ
เลิกแล้ว
มันบ่ทันได้กินบ่วะ
มันไม่ดิ้นนะ
มั่งใหญ่เปล่า
บัง
ดิ้นแรงเนี่ยว่า น้ำเวียผาบๆเนาะ
เออว่าตัวใหญ่เด้อวะ
น้ำแว่ฟ้าๆว่าบักหลวนี่ข้างกกอยู่ข้านี่
ยิงเด้
<laughs> ได้แล้วมาแล้วโอ้หลายระบบเว้ย <laughs> สิงเสือบ่ มาบ่ <laughs> มีจัดแล้วบ่ <laughs> มั่งไง นั่นดิถามทำไมเต่าอ่ะ นี่ถามทำไมเต่าอ่ะ
ได้ปลาคอสองตัวเขาตัว
ได้อีกแล้วบ่เต่าน่ะ เต่า ว่ามันได้อีกอยู่ อยู่เฮียนแล้ว มีแต่หัวใหญ่แท้มันสิ
โอ้ดีแท้ป่านยังเนาะโอ้
ว่าความรุ่นโลว่าว่า
หลายระบบน้ำเว้ยเอาปลาปลาปลาโดดแล้ว
บ่บ่บ่
โดดแล้วไอ้ตั้ม
โดด ก็ได้เมียอยู่นั่นกินกูนั่นมุ้ย
ได้หลายๆดูไปเผาดู
นอกตรงหรือในตรงนี่ บ่
นี่ตรงนั่นล่ะ นี่บ่เบ็ดใส่สุดท้ายบ่เนี่ย
บ่ล่ะเบ็ดผู้ใดบุญ
เอ้า <laughs> คือสิยาวแท้ซั่นดิ หามันกว่ามันค้ำเราบ่เห็น
นั่นน่ะตัวนึงอยู่อันตรง หน้าอบตนะว่านั่นเราเห็นอยู่เมื่อคืนนี่
อิหยัง
โอ้เมื่อวานนี่ยังมื้อแลง
อิหยัง
สิงเสือ มึงไงวะซั่น
หน้าประตูมึงเด้
มองนี่แม่
ข้างพิษภาษา
บ่แล้วนี่แม่เนี่ย ทางออกเนี่ยรอสะพานเนี่ย
โอ้มันลงมาหัน
ตุเป่าเห็นนะ
อุ้ยเสียบ่เนาะตุเป่า
<laughs>
ตัวไปทั่วทีบทั่วแดนนี่ตัวตายนี่ก็ได้
โอ้อยู่นอกตรงก็มีวะบอกว่า
ก็มันสินอกตรงเนาะบางหนึ่งอะ
พุ่นมันบ่อนอยู่
เข้าอยู่บ่แม่นติ
เอาถุงผ้าไว้นะ
เออ
ไปไปเที่ยง บ่มีสารเอาไปนั่น
บ่เขาดูมีบ่หั่น บ่มีปลารดบ่ตั้ม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าก็ค่อยเบิ่งก่อนนะ
บ่ให้เบิ่ง
เทลงใส่พื้นก่อนแล้ว
หัว ก็บ่ได้ล่ะ
<laughs> หลายระบบ
มีปลารดสิได้บ่คำ ปลาอีหยัง ใส่หม่องคนบ่ทันได้ต้องใส่ฝุ่นอยู่ว่าสูใส่ลงมาใส่ลงมา รวด
ใส่แต่หน้าตุดีหรือมากได้ดิล่ะ มันมีอยู่ดิเคยคือว่า
มีหมดละนะตัวดีมันแฮงหลายตัว ใส่แง่เขียดนะ
น้ำห้วย เบ็ด เอ็กห้าสิบเนาะ
เดี๋ยวจะเสียวตัว บ่พอน้อยได้หลาย รุ่นมันติดเบ็ดบางนึง อันนี้บ่หมด
ยันเตียนบ่ถูกเนาะเนาะ
ปลาปลาอีหยังบ่เรียนใจใจใจมีแต่ปลาที่คงว้าว
อิหยังตุเป่าแล้วบ่คือว่าใส่เบ็ดเหงื่อขอดมีแต่ปลากดตัวใหญ่ๆว่าซั่น
โอ้ใส่ใส่บ่ได้เสีย
จิก
ก็ไปซื่น
ว่าพายเรือขี่ใส่รถว่าซั่น แต่หน้าตูโบมาหาหน้าเราเอาหนีบ่เบิดว่าซั่นนี่ <laughs>
เราบ่เห็นเราไปขายดอก
อาจารย์เราไปขายซื้อเรานะจิ
ขายแต่ปลาแยงคุ้มปลามุนๆ เสียงผู้ใดบอกกันนี่สิ
นี่ดิ
ไปคำมา
ยายเฒ่านะ
มึงบ่เล่นรุ่นเทกบ่ต่ำ
เย้ อืมนะ
อย่างตีหัวอ่อน โอ้ยบักหอยก็เอาโลดเด้อตั้ม
ฮะ
บักหอยก็เอาโลดเด้อ
มุ้ยนะใส่แล้ว
ใส่ถุงเด้
โอ้ยข้านไปเลือก
โอ
ก็ดันทิมไว้นี่แหละมันน่ะค่อยมาเอา
้ ท่านไปเลือกที่ไปก้อยสวยเห็นดิ
เรื่องสวยก็มายามเอาเนาะสัน
ก้อย เป็นบักหุ่งเลย
บัวบัวบัวแต่บอกหอย
จิปอกคืนนี้ยังบ่ได้กินนี่เลย
ไปแต่ก้อยสวยก้อยสดรถดิ
โอ้ยปอกยากๆ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
เป็นยังสิปอกยากเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เจ้ามันอย่าบาดมึงอย่างเดียว
โอ้ เฮ็ดเป็นมันบ่ยากดิ
ล้างออกดีๆอยู่หั่นจุเกี่ยวหั่นแหล้ว
อืม หลายๆนะบอกหอยคือ
สองหลังนั่นอยู่บ่ติดจักหลังเลยเบ้อ นึกว่าติดนกกวักเนาะ แม่นบ่ นกกวักแฮ่งจังนี่ บ่ดึงใส่กัดมื้อแลงเราใส่แต่ทางพุ่นแล้วลงมาไอ้ดำ ใส่แต่หน้าตูดีเลยคันไปเอาเบ็ดนำได้หลายวะ เห็นบ่ ใส่ในห้วยอย่างเดียวเลยเรา ใส่ปลาเอานกได้นกครับผมหลายระบบแล้วมื้อเนี้ย ยังคือเก่าละโปรไฟล์ รูปที่เจ้าถ่ายวันนั้น บ่ทันมีไผในหน้าปกเฟซ บ่ทันอัปเดตสถานะใหม่ บ่ได้รอว่าน้องสิกลับใจ บ่ได้ห่วงใยบ่ได้จมปลักขนาดนั้น ชันสูตรดู <laughs> ดิ้นคือบักหนึ่งอยู่บ่ วานบักไงบ่ว่าน้ำมันคือดิ้นแรงแท้
โตขาดด้วย
อันหนึ่งอะบ่ โตขาดครับเบิ่งเบิ่งจับ ฟังพี่คนใส่หลายโพดเว้ยเนาะ เรื่องเอาทางพุ่นแหละ เขียดยังคือเก่าครับผม
คือเก่าเหมือนเดิม
เขียดซุมนี้ก็ใส่ได้เดะนี่
เป็นไง
ที่มันบ่ตายนี่
เด้ ซุ่มเก่าก็หลายตัวอยู่แล้วมื้อนั้นก็ได้ใส่ เฮ็ดเสียมันนั่นละเบ้
<laughs> บ่เสีย
ว่า